สิบเก้ากพนะครับ วันนี้ไร่ภูสีเงินพามาดูผลของลำไยคริสตัลนะครับ หรือลำไยกลิ่นทุเรียน หรือมาตัวนะครับนะฮะภาษาอินโด อันนี้เป็นสายพันธุ์แดงแอปเปิลนะฮะ ดูนี่ฮะขนาดยังไม่แก่นะครับ ยังผลขนาดนี้นะฮะ ถ้าแก่จะขนาดไหนนะครับ ดูฮะ ติดอยู่นู่น นู่นนะ เดี๋ยวผมซูมไปดู เนี่ยนะฮะติดอยู่ที่ลำต้นนะครับผม ร่วงไปเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเจอพายุลมแรงนะฮะ แล้วก็ อากาศแห้งแล้งด้วย ก็หล่นไปเยอะครับผม เห็นเห็นลูกขนาดนี้ยังไม่เข้าเนื้อนะครับเนี่ย ยังไม่เข้าเนื้อครับผม เพราะเพราะว่าผมแกะผลที่ร่วงดูนะฮะ ใครที่ปลูกลำไยคริสตัลหรือมาตัวลำไยกลิ่นทุเรียน ถ้าไม่มีแดงแอปเปิลเนี่ยผมผมถือว่าพลาดเลยนะฮะดูดูขนาดผลนะครับ นี่นะฮะตอนนี้นะฮะ ไล่ๆกับเขียวแอปเปิลเลยครับผม โอเคครับฝากไว้กับลำไยคริสตัลแดงแอปเปิลครับผมสวัสดีครับ